วาลิน มาเก่ามากเลยนี้เก่าที่สุด
สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับช่อง Payhowogigi วันนี้พามารีวิวท่อ โนวานะครับผมใบนี้ส่งมาจากบารินนะครับ เก่ามากมากครับใบนี้ แต่ทำให้ได้ครับผม แต่ก็จะยากหน่อยนะครับผม ใบนี้ส่งมาจากวารินนะครับผมท่อโนวานะครับผมมาฟังเสียงเลยนะครับ ฟังเสียงเดินเบานะครับ ท่อเดิมๆนะครับผมผ่าสูตรครับผม เดี๋ยวรอเก็บสีนะครับ เก็บสีนิดนึงนะครับผม อ้าวเฮียมาพอดีเลย ฟังเสียงหน่อยครับ
ช่วงนี้มันจะช้าหน่อยนะเพราะว่าพักผ่อนด้วย
ครับผม ดูนะครับมาฟังเสียงนะครับผม
ช่วงนี้รถไม่ติดเครื่องนานเนาะ
รถไม่ติดขนาด รถจอดเป็นส่วนใหญ่ เสียงเดินเบานะครับ รถคันนี้ เดิมๆนะครับผม <laughs> กระบูเดิมครับผม
เดิมมาก 3 ปีด้วย
กระบูเดิม เดิมทุกอย่างนะครับ ดูครับดูติดกรองด้วยนะครับรถคันนี้มีไส้กรองด้วยนะครับดูครับ มีครบนะครับปั๊มอุตลุกมีครบนะครับผม ใครสนใจทำเครื่องก็ทักทายกันเข้ามานะครับผมสเต็ปนี้นะครับ
ติดไหมรถไม่
โอเคครับผม ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube Channel Payhowogigi
น็อตมันเพิ่ม น็อตเบอร์ 10 ก็มี
น็อตหายหมด <laughs> โอเคนะครับส่วนท่อที่ส่งเข้ามาก็รออีกนิดนึงนะครับผม
เดี๋ยว GR วันนี้ต้องเอา GR ออก
JR วันนี้ JR ต้องเสร็จนะครับ
GR หลายวันแล้วนานมากเลยรอบนี้
นานมากแล้ว คือมันทำยากพี่ มันสองสามชั้น
แผ่นสองชั้นตัวนี้
สองชั้นทำยากมาก
ต้องออก
นะครับ
ไม่เหมือนตัวอื่น
นี่ครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ใครอยากทำเครื่องสเต็ปนี้หรือทำท่อก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามานะครับเบอร์ 0831271625 นะครับ สอบถามกันได้นะครับผมวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ